ไปสร้างชื่อให้กับวงการ e-sport ของไทยสำหรับทีม Vampire e-sport ใน Line Up PUBG Mobile ที่ประกาศศักดาคว้าแชมป์ในรายการ PUBG Mobile World Invitational 2022 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมรับเงินรางวัลทั้งสิ้นราว 25 ล้านบาทกลับบ้าน Khaosod สปอร์ตRecap รวบรวมเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เป็นอีกครั้งที่ทีม e-sport จากประเทศไทยสร้างชื่อในการแข่งขันระดับโลก เมื่อ Vampire e-sport เพิ่งระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมคว้าแชมป์โลกเกม PUBG Mobile ในรายการ PUBG Mobile World Invitational 2022 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ทั้งในรอบ Main Event และรอบ After Party Showdown คว้าเงินรางวัลรวมทั้งหมดราว 700,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 25 ล้านบาท ซึ่งทีมชุดนี้ประกอบไปด้วยเลเวนคอล ชเวฟ ฟุก TH สโตน และ Two Stop โดยมีเซอร์แทนนี่ทำหน้าที่โค้ช โดยการแข่งขันรายการนี้เป็นการนำทีมแชมป์เกม PUBG Mobile จาก 18 ลีกทั่วโลก มาประลองฝีมือกันเพื่อชิงบัลลังก์การเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลก พร้อมชิงเงินรางวัลรวมกว่า 3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 110 ล้านบาทสำหรับเกม PUBG Mobile เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนแพลตฟอร์มโทรศัพท์มือถือ ลงสนามทีมละ 4 คนและตัดสินหาผู้ชนะในระดับทัวร์นาเมนต์ ด้วยการนับคะแนนรวมจากการทำอันดับและสกอร์การสังหารคู่ต่อสู้ในแต่ละรอบ ส่วนผลงานของ Vampire eSport โชว์ฟอร์มแจ่มทั้งในรอบ Main Event ที่คว้าแชมป์ไป 3 เกม จากการเล่น 18 เกม เก็บแต้มรวม 220 คะแนน ปาดทีมเจ้าถิ่นอย่างทีม Falcon ที่ทำไป 197 คะแนน ส่วนในรอบ After Party Showdown ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เก็บแชมป์ไป 6 เกมจากการเล่น 18 เกม โกยแต้มราว 180 คะแนน เฉือน Alpha 7 eSport จากบราซิลที่ทำได้ 174 คะแนนจากการที่ทีมคว้าแชมป์ได้ทั้ง 2 รอบในรายการนี้ พร้อมหอบเงินรางวัลรวม 25 ล้านบาทกลับไทย ทำให้พวกเขากลายเป็นทีม e-sport จากแดนสยาม ที่ทำเงินรางวัลได้มากที่สุดต่อ 1 ทัวร์นาเมนต์ โดยแซงหน้า Phoenix Force และ Attack All Around ที่เคยทำได้ 500,000 เหรียญสหรัฐ จากการคว้าแชมป์ Free Fire World Series ทีมละ 1 สมัย ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ 17.8 ล้านบาทรวมถึงฝั่งเกมแนว MOBA บนมือถืออย่าง ROV ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport เคยคว้าแชมป์นานาชาติรายการ AIC 2021 ที่รับไป 400,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 14.2 ล้านบาท และ Talon eSport ที่ได้แชมป์ AWC 2021 รับเงินไป 200,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 7 ล้านบาท โดยเซอร์แทนนี่โค้ชของ Vampire eSport เชื่อว่าชัยชนะของพวกเขาในครั้งนี้ จะเป็นการจุดประกายให้วงการ eSport ไทย โดยบอกว่าเรื่องของเงินรางวัลเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ได้หลังจากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังเล่นเกมอยู่ ที่อยากจะเป็นนักกีฬา e-sport จริงๆ ได้เห็นว่า e-sport เป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้ และมั่นคง สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ โดยหนึ่งในสมาชิกของทีมอย่างฟุก TH ก็นำเงินรางวัลที่ได้ไปปลดหนี้ให้กับครอบครัว โดยหลังจากนี้พวกเขามีโปรแกรมลงป้องกันแชมป์ลีกของประเทศไทยในรายการ PUBG Mobile Thailand Pro League รอบ final ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคมนี้ การคว้าแชมป์ของ Vampire Esport ในเวทีระดับโลกครั้งนี้อาจเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่จุดประกายความฝันของน้องๆรุ่นใหม่ และน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ตอกย้ำว่า e-sport ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกสำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ตรีแคปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ